ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงพ่อพันธุ์ควายงามนะครับเป็นพ่อพันธุ์ควายหนุ่ม อยู่บ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ซอยแนะนำตัวให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ผมหมอทำนองครับทิพย์ตะวันฟาร์มครับ
ครับผม
บริการผสมเทียมผสมกิ่งควายงัวงามเนี่ยแหละครับ
เอาพี่ควายตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวใดครับนี่
เป็นลูกของดาวเหนือครับ
ลูกของดาวเหนือ ตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับ
สี่ปีครับ
สี่ปีผสมโค้มตัวได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วเพิ่นมีผลงานหรือยังครับพี่
มีผลงานแล้วครับ
มีผลงาน ผลงานตัวแรกลูกตัวแรกของเพิ่นนี่ลักษณะเป็นจังไดครับ
ลักษณะอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ทุกตัวครับ
ทุกตัวโครงสร้างนี่ผ่านเลยแม่
ต้องท่านเลยครับ
ตามพันธุกรรมของดาวดาวเหนือ
ครับสายเพชรอุดรครับเพิ่งท้ายเพิ่งยังกันเต็มหมดเลยครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ พ่อพันธุ์ควายตัวนี้เป็นลูกของดาวเหนือนะครับ ดาวเหนือเป็น เป็นจังไดกับเพชรอุดรก่อนครับ
เป็นลูกสายเพชรอุดรครับ
ดาวเหนือเป็นลูกของเพชรอุดรนะครับ เอฟ ซี พี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้นะครับ นี่นะครับเบิ่งอัตลักษณ์ควาย ท้ายมะนาวตัดโค่นหางใหญ่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ผมจะเบิ้งขาเบิ้งหางนะครับ อันนี้เพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
สี่ปีครับ
สี่ปีโค้มโตมีผลงานแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เพิ่นซื้อว่าจังไดครับ
ดาวเงินครับ
ซื้อว่าดาวเงิน
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ผมถามแน่ถ้าอยากได้ควายแม่ เอาเขามาหาเฮ้านี่ ให้เพิ่นโค้มตัวให้นี่คิดค่าบริการจักบาทครับ
คิดค่าตัวละพันห้าครับ
ตัวละพันห้า
บริการถึงที่กับพันห้าคือกันครับ
เอาตัวผู้
เอาใส่รถไปครับ
เอาใส่รถไปหาตัวเมียอยู่คอกกับพันหาคือกัน
ครับ ครับภายในเขตบรบือครับ
ภายในเขตอำเภอบรบือ คอนคอนไปทั้งมหาสารคามนั่นพันหาได้
สองพันครับสองพันครับ
สองพัน
เขตฝากซี่ไปกับสองพันครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับอัตราค่าบริการผู้ใดอยากได้แนว ดาวเหนือสายเพชรอุดรนะครับตัวนี้เป็นลูกของดาวดาวเหนือเนาะครับพี่ครับ
ครับครับ
ซื้อว่าจังใดก่อนครับ
ดาวเงินครับ
ซื้อว่าดาวเงินนะครับ เอฟ ซี พี่น้องสูงร้อยห้าสิบเจ็ดบ่ครับ
ครับ
อายุจักจักปีแล้วครับตอนนี้
สี่ปีครับ
สี่ปีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนี่แหละครับเป็นพ่อพันธุ์ควายดาวรุ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ทุนบ่หลายนะครับ อยากได้แนวสายเพชรอุดรนะครับ เพื่อเฮาจะเอาไปพัฒนาควายในคอกของเฮา ให้สูงใหญ่ อัตลักษณ์ดีโครงสร้างดีนะครับ เพื่อที่เฮาจะได้สร้างมูลค่าให้ควายอยู่ในคอกของเฮานะครับ อาจจะเป็นต้นทุนต่ำๆนะครับค่าบริการพันหาป่ะพี่
ครับครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับเบิ่งอัตลักษณ์ ควายสายเพชรอุดร นะครับลำตัวเพิ่นยาวนะครับ ซึ่งเป็นนุ่มน้อยนะครับ สำหรับที่จะเอาไปปรับโครงสร้าง นะครับป้องกันการ ขึ้นโค้มภายในคอกเดียวกันสายเลือดเดียวกัน ป้องกันสายเลือดชิดนะครับนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งพ่อพันธุ์ควายน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับของคุณพี่เพิ่นอยู่ในคอกก็มีอีกนะครับ
หางก็หางที่สุด
นี่นะครับพามาเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น พ่อพันธุ์ควายหนุ่มน้อยที่พี่เพิ่นเอาเข้ามาอยู่ในคอกในฟาร์มของเพิ่นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถามคุณพี่เพิ่นนะครับพี่พี่น้องครับควายตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับนี่
ลูกของเสี่ยเบิ้มพันล้านครับ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
ครับ
ลูกของเบิ้มพันล้านของพี่ธนายเยี่ยม
ครับ
ตอนนี้เพิ่นอายุได้จักปีครับนี่
ปีสิบเอ็ดเดือนครับ
ปีสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ยังไม่ถึงสองปี ใช่ละ
ยังบ่ทันได้ขึ้นโค้มแมนบ่ครับ
ครับครับ
อีกโดนบ่ครับเพิ่นจังสิ
คิดว่าสงกรานต์จะเปิด ผสมไปเรื่อยๆแล้วครับ
ครับผมครับ นี่นะครับเป็นซี่พี่น้องครับสงกรานต์ พี่น้องเพิ่นก็สิ เอาออกขึ้นโค้มตัวนะครับผู้ใดสนใจอยากได้ แนวของสาย เบิ้มพันล้าน นะครับนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ควายหนุ่มอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ พี่ติด คิดค่าบริการไว้หลายปันไดนี่
เพื่อตัวนี้ประมาณสองพันครับ
ตัวนี้
บริการถึงที่ครับ
ตัวนี้สองพันนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง
ใส่รถไปผสมให้ถึงที่
การต้องการเพิ่นกติเอาควายผูขึ้นรถไปบริการถึงเฮือนเฮ้าเลยนะครับ หรือจะเอาควายแม่เขามาหาอยู่ในคอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใจเบิ้งอัตลักษณ์ ซื้อว่าจังไหนครับนี่
สิบแสนครับ
ซื้อว่าสิบแสนนะครับลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ เอฟ ซี พี่น้องเบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับ สันปลาคอ ข้อปลาเข็งนะครับ เบื้องหลังปลาบูเดี๋ยวผมจะเบื้องท้ายเบื้องหางนะครับ นี่นะครับท้ายมะนาวตัด ของเบิ้มพันล้านนะครับ แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับเบิ้งเรื่องของเพิ่นนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ควายหนุ่มน้อยในอนาคตนะครับ คาดว่าสงกรานต์นี่นะครับพร้อมที่จะขึ้นโค้มโตได้นะครับผม นี่นะครับพี่น้องเบิ้งกันเอานะครับเงาหาง ถ่ายมะนาวตัด เครื่องหมายการค้าของเบิ้มพันล้านนะครับตามที่ผมเคยไปเห็นมานะครับ สำหรับควายที่ ถ่ายบ่งามนะครับอย่าได้เอาไปปรับโครงสร้างนี่เลยนะครับ สายเบิ้มพันล้านนะครับ อัตลักษณ์ขวานมงคล นี่นะครับ เอาเดี๋ยวผ้ามาเบิงควายแม่นางอีกตัวหนึ่งของพี่น้องนะครับ
ระเบิด
คุณพี่แม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ สถานะตอนนี้เพิ่นละ
ท้องบิ๊กเบิร์ดสามเดือนกว่าแล้วครับ
พร้อมบิ๊กเบิร์ดได้สามเดือนกว่า พี่น้องผสมเองเลยบ่ครับ
ผสมเองครับ
ผสมเองสอดหลอดเองเลยนะครับพี่น้องเพิ่นเป็นหมอผสมเทียมงัวควาย
ครับ
อยู่บ้านบ่อใหญ่นะครับตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ท้องสามเดือนครับบิ๊กเบิร์ดพี่น้องเพิ่น ผสมเองสอดหลอดเองนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เป็นควายแม่นางท้องแรกบ่ครับนี่
ท้องแรกครับ
ท้องแรกครับ ฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับอยาก ได้แนวพ่อพันธุ์ควายนะครับนี่ สายเบิ่มพันล้านนะครับสายดาวเหนือนะครับอยากได้ตัวใดก็ ติดต่อเข้ามาหาพี่น้องเพิ่นได้เพิ่นเป็นหมอผสมเทียมนะครับหรือ อยากได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ควายตัวอื่นตัวดังๆติดต่อเข้ามาหาพี่น้องได้นะครับอยู่บ้านบ่อใหญ่เดี๋ยว ผมจะขอเบอร์โทรไว้ให้นะครับพี่ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
หกศูนย์สอง
ครับ
สามสองสี่แปดครับ
ครับผม นี่นะครับเป็นเบอร์โทรของพี่น้องเป็นหมอผสมเทียมอยู่บ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้แนวอยากได้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ควายตัวใดโทรเข้ามาหาพี่น้องเพิ่นได้ หรืออยากมาเยี่ยมชม ควายอยู่คอกของเพิ่นนะครับอยู่บ้านบ่อใหญ่เส้นมาบ้านเก่าไม้นะครับ มาทางบ้านเก่าไม้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องบ่ได้อยู่ติดถนนเส้นบรบือมหาสารคามนะครับ
กับบริการถึงที่แหละครับถึงพ่อพันธุ์ทั้งสองตัวฝากติดตามนะครับ
ครับ
ของทิพย์ตะวันฟาร์มครับบ้านบ่อใหญ่บรบือครับผม
ครับผมครับ ครับผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งควาย ตามคอกใหญ่ๆคอกบ้านๆเรื่อยๆนะครับพร้อมทั้ง พาไปเบิ่งราคางัวควายตามตลาดนัดต่อไปนะครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ